ผมมาดูทีมงานก็ทีมดาราที่มาถ่าย MV นะครับเน็ตไอดอลทุกคนนะครับผมนี่ครับ กำลังนั่งกินข้าวกันนะครับผมอันนี้คือลงโทนี่นะครับผม อันนี้ก็นี่ครับผม นี่ครับก็มาทานข้าวกันนะครับผม
ช่องของบอยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากช่องครับ
โจ้สวัสดีค่ะนี่โจ้
สุนิจโจทาเวลครับ
อันนี้ก็พี่คุณน้ำฟ้า
ค่ะ อันนี้ช่องเลยนะคะ
ไอ้ก็อีกครับ
สุนิจโจทาเวลพี่ฝากช่องให้ผมหน่อยดิครับ
ไอก็อีก สุนิโจ อ๋อสุนิโจ
น้ำฟ้า
ครับผม
ทาเวลก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมหมอปลาแฟมิลี่แล้วก็ปิงปิงน้ำคน Channel นะคะ อย่าลืม
ผมพากันกินข้าวกันนะครับผม
ช่อง ลุงป้าแตนเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ เอากดหมอปลาแฟมิลี่ด้วยปิงปิงน้ำคนแล้วก็ทนายโนบิแล้วก็ตุ๊กติ๊ก Channel นะคะ อย่าลืมนะคะฝากกันไปฝากกันมาแล้วก็พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะพี่นายกคะอร่อยไหมคะ
อร่อยครับหมดจานแล้วเนี่ย
ค่ะอาหารที่นี่อร่อยจานเลย
นี่อาหารนี่ร้านปอเทืองนะเนี่ย
มือไหนครับเนี่ย
อันนี้มื้อน่าจะมื้อแบบสามมื้อแล้วค่ะ
ใช่ไหม
หามือแล้วนะ
ค่ะเลี้ยงสามมื้อแล้วค่ะ
อาหารจากร้านตำไทยทุ่งปอเทือง
ช่องปอเทืองมาทำให้เองเลยเป็นบุฟเฟ่จากร้าน
พี่นันมาเอง
ก็อร่อยมาก
พี่นันมา
กับข้าวเยอะแยะเลยครับ
แต่ยัง
เอาไอ้ก็อีกแล้วนะคุณง่วงนอนหรือเปล่า
ครับผม ทำไมมาช้าจังครับคุณครับผม
รถติดครับพี่รถติด
อ๋ออย่าลืมช่องหมอปลาแฟมิลี่ปิงปิงนะคนด้วยนะคะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ขอถ่ายนี้ก่อนใช่ไหมนี่ของเล่นใหม่
ครับผมครับผม โอ้ยเยอะแยะกันเลยครับผม
ทนายโนบิไม่ลืมอยู่แล้วที่บอกไปแล้ว มันกลายเป็นติดปิงปิงธนพล
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
Channel หมอปลาแฟมิลี่ทนายโนบิ
แค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
บอย Channel เลยนะครับ
นี่ครับมีทานข้าวกันอย่างอร่อยเลยนะครับผมครับสวัสดีครับ